สวัสดีค่ะ ชาวราศีมิถุน ลัคนามิถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ถึง ยี่สิบ มิถุนายนนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักนะคะ ประจำเดือนธันวาคมของคุณนะ ใครนะคะที่มีลัคนาค่ะ ดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ค่ะ สถิตในราศีดังกล่าวนะ ดูควบคู่กันไปได้เลย ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีมิถุนที่ดูในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันก็ยินดีต้อนรับนะคะ ครึ่งแรกจะเป็นดวงความรัก ครึ่งหลังจะเป็นการงานการเงินให้นะคะ เนาะสำหรับเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ ธันวาคมนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไพ่พลังงานหลักนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ขอไพ่หน่อยนะคะ ได้ไพ่สามถ้วยนะคะ สามถ้วยเป็นไพ่สถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีแค่เราสองคนได้ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มีความนับถือรู้สึกแฮปปี้ดีเหมือนเพื่อนก็ได้นะ ไหนดูซิ หรือว่าบางท่านอาจจะอยู่โสดอยู่กับเพื่อน หรือว่าเป็นช่วงของการสังสรรค์ปาร์ตี้ก็ได้ค่ะ สถานการณ์ในอดีตคุณเป็นยังไง ซิมิถุนวันนี้ธาตุที่จับได้ธาตุที่สองเป็นธาตุลมนะคะ พี่ก็เลยจะทำมิถุนตุลกุมให้ดูกันนะ มีแปดถ้วยนะคะ มีเทมเพลนคู่กรณีเป็นชาวราศีธนูได้ เป็นชาวธาตุน้ำได้ด้วยนะคะ มีนกรกฎพิจิก ไพ่สเตรนจ์ราศีสิงห์ได้ และมีไพ่ทาวเวอร์ สถานการณ์คุณเพิ่งล้มเลิก พี่มองว่าคุณล้มเลิกกับอะไรที่คุณอดทนมาเป็นระยะเวลานานนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าต่อให้ทนไปทำไปมันก็มันก็ไม่ได้อะไรอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกที่คุณพยายามที่จะอดทนปรับตัว หรือว่าแม้จะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่ คุณรู้สึกว่ามันอยู่ในจุดที่คุณทนมามากพอแล้วอะค่ะ สุดท้ายคุณเลยมีความรู้สึกว่าคุณทนทนตรงนั้นไม่ไหวแล้วนะคะ คุณทนตรงนั้นไม่ไหวแล้ว มันก็เลยเป็นลักษณะของคนที่ต้องต้องทำอะไรสักอย่าง โดยการเอาตัวเองออกมาจากสถานการณ์นั้นนะคะ ไหนดูซิ แล้วสถานการณ์ในปัจจุบันเป็นยังไง คุณเป็นยังไง ได้ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ เด็กถือถ้วย High Priestess หนึ่งไม้เท้า แล้วก็ไพ่ The World สถานการณ์ของคุณมีเกณฑ์ในการเริ่มต้นใหม่ ปัจจุบันคุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ของเก่ามันเยียวยายาก มันอยู่แล้วมันอึดอัดนะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะออกมาจากความอึดอัดได้ก็คือ ต้องเอาตัวเองออกมาจากสถานการณ์นั้นๆ ไม่ใช่การทนอยู่ แล้วไปเหมือนแบบไปบอกให้ใครแก้ไข แต่ตัวคุณเองเลือกที่จะแก้ไขมันด้วยตัวคุณเองนะ เลือกที่จะเอาตัวเองออกมาจากสถานการณ์นั้น มีการเริ่มต้นใหม่นะคะ มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ เจอคนใหม่นะ เป็นลักษณะแบบนี้แหละ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแล้วความคิดความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาเป็นยังไง เพราะว่าเห็นด้วยนะว่ามีคุณไปแอบชอบใครหรือใครมาแอบชอบคุณชาวราศีมิถุน อืม คุณรู้สึกยังไงกับเขา มีไพ่สิบดาบ อืม The Fool Death คู่กรณีเป็นพิจิกก็ได้นะคะ กัน ราศีกันได้ด้วย สิบเหรียญ และไพ่สามไม้ โอเค สภาพเหมือนไม่พร้อม <laughs> สภาพเหมือนไม่พร้อมจะคุยกับใครนะ จริงๆแล้วอะ อืม โอเค โอเค ไหนดูซิ แล้วไพ่เขา เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ มิถุนลัคนามิถุน ห้าถ้วย อืม The Empress อืม มี The Moon คู่กรณีเป็นมีนก็ได้นะคะ อ่า หกถ้วย Justice เป็นตุลได้ค่ะ แล้วก็ได้ไพ่ The Lovers และมิถุนกันเองได้ด้วย ชัดขึ้นไหม โอเค มาค่ะ จากหน้าไพ่นะคะ ความคิดความรู้สึกที่คุณมีต่อเขานะ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ในชีวิตคุณในเวลานี้ พี่ว่าตัวคุณเองเนี่ย ถ้าคุณคือผู้ที่ถูกกระทำเนี่ย มันชัดเจนเลยว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณยังไม่พร้อมซะทีเดียวในการเริ่มต้นใหม่ มันเป็นอะไรที่คุณยังดำดิ่งอยู่กับสถานการณ์ความสัมพันธ์ครั้งเก่า หรือเรื่องราวเก่าๆอะค่ะ เพราะว่าคุณยังเจ็บหนัก คุณยังผิดหวัง คุณยังเสียใจ มันยังอยู่ในช่วงที่คุณยังแบงค์อ่ะ พี่ว่าคุณยังไม่พร้อมในการเริ่มต้นใหม่หรอก คุณยังคิดถึงคนเก่าอยู่ ถึงแม้จะมีคนใหม่ๆผ่านเข้ามาในชีวิตคุณอย่างที่หน้าไพ่บอก แต่คุณไม่ได้เปิดใจ คุณไม่พิจารณา คุณยังเจ็บ ยังผิดหวัง ยังเสียใจ อาจจะยังเข็ดอยู่กับความสัมพันธ์ครั้งเดิม มันอยู่ในช่วงที่คุณกำลังจะต้องเรียนรู้ แล้วก็ขอใครสักคนหนึ่งที่เข้ามา แล้วก็ สามารถมองอนาคตไปด้วยกันได้จริงๆนะคะ ในส่วนของถ้าคุณคือผู้ที่กระทำเนี่ยนะ คุณรู้เลยว่าการกระทำนั้นน่ะมัน หนักมากสำหรับผู้ที่ถูกกระทำ คุณต้องการการยกโทษ การให้อภัยจากคนคนนั้น เพราะว่าคุณ คุณเหมือนหลังจากที่คุณได้กระทำลงไปแล้วอะ มันเหมือนระยะเวลาผ่านมานะคะ แล้วมันก็ได้มีการคิดขึ้นได้ว่าแบบ เอ๊ะ ณ เวลานั้นมันก็ไม่ควรที่จะต้องทำขนาดนั้น หรือแรงขนาดนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พี่มองว่าถึงแม้คุณเป็นผู้กระทำนะ คุณก็ได้รับเอฟเฟกต์ของสิ่งนั้นอยู่ดีอะ เพราะจริงๆคุณไม่ได้เป็นคนที่ตั้งใจหรือจะคือมีจิตใจในการที่จะทำร้ายคนอื่นอะไรแบบเนี้ย นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ว่าคุณยังคิดถึงสถานการณ์นั้นอยู่ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้กระทำหรือผู้ถูกกระทำ คุณยังเฝ้ามองสถานการณ์นั้นอยู่ คุณยังนึกถึงมันอยู่เลย คุณยังอินกับมัน คุณยังเจ็บอยู่กับมันนะคะ หน้าไพ่เขา ถ้าเขาคือผู้ที่ถูกกระทำนะนะ แน่นอนมันซ่อนซึ่งความผิดหวังเสียใจ เหมือนเขาอยากจะบอกคุณว่าแบบเสียแรงที่รักกันเนาะ อืม พี่มองว่าคนคนนี้ เขาทุ่มเทกับคุณมาเป็นระยะเวลานานนะคะ แล้วเขาต้องการได้ คอมมิตเมนต์ เขาคาดหวังว่าความสัมพันธ์ที่มันรู้จักกันมานาน ทุ่มเทลงทุน ตรงนี้เนี่ยมันจะสามารถเป็นความสัมพันธ์ที่มันพัฒนาเป็นตัวจริงของกันและกันได้ นั่นคือสิ่งที่เขาคาดหวัง นะคะ เขารักคุณ เขาอยากมีคุณไว้ในชีวิต แต่สิ่งที่เขาทำได้มันคือเหมือนการที่ คุณไม่ได้เลือกเขา อืม คุณไม่ได้เลือกเขา แต่เขาก็ยังมีความรักให้คุณอยู่ เพราะว่ามันมีไพ่ soulmate relationship อยู่ตรงนี้ด้วยนะ มี The Lovers ขึ้นมา มีความรักอยู่ตรงนี้ ในส่วนหน้าไพ่เขา ถ้าเขาคือผู้ที่กระทำ และความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มีแค่คุณและเขา เป็น third party จริงๆจังๆเนี่ย มันคือการที่เขาก็ผิดหวังเสียใจนะ ที่เขาไม่สามารถที่จะนำคุณ ออกมาอยู่ในโลกของความเป็นจริงได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันมีความทรงจำด้วยกันมากมายเลยอะนะ แต่ว่าณเวลานี้คือเขาชัดเจนกับคนอื่นไปแล้ว หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีคนใดคนหนึ่งชัดเจนกับอีกคนไปแล้ว มันเลยไม่สามารถที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันประสบความสำเร็จได้อย่างที่มันควรจะเป็น มีความเสียใจอยู่ตรงนี้ มีความเสียดายอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะ เลือกคุณได้จริงๆ เขาเข้าใจถึงความเจ็บปวด เขาเข้าใจถึงความทุ่มเทของคุณ แต่ว่าสิ่งที่เขาทำได้คือเขามองว่าคนที่อยู่ข้างกายเขาคือดีที่สุดแล้ว ประมาณนี้นะคะ สำหรับถ้าเขาคือผู้ที่กระทำให้คุณเสียใจอะนะ โอเค ไหนดูซิ ในส่วนของแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนเป็นยังไงเอ่ย Wheel of Fortune ไพ่ Strength สี่ไม้และไพ่สองเหรียญ หน้าไพ่เนี่ยมันเหมือนจะมีคนที่เรียกว่าอดทน อดทนรอค่ะ อดทนรอ เพราะว่าสถานการณ์บางครั้งเนี่ย มันมีความสัมพันธ์ที่บางท่านยังคงเกี่ยวเนื่องกันอยู่ บางท่านครอบครัวรู้จักกัน ถ้าเป็นคนที่โสดกับโสดเนี่ย สถานการณ์เนี้ยมันจะมีโอกาสให้ได้วนกลับมาเจอกัน ไม่ว่าคุณและเขาจะบาดเจ็บสักเท่าไหร่ ชาวราศีมิถุนจะมีโอกาสได้กลับมาเจอกัน ครอบครัวนี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาได้ถ้าได้รับความเห็นชอบจากครอบครัวของคุณ ด้วยเรื่องสถานะ ด้วยเรื่องการเงินอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ มันมีโอกาสกลับมากันได้นะ แล้วเป็นครอบครัวด้วย มีการ accept ซึ่งกันและกัน แต่ว่าต้องอยู่ในสภาวะที่อดทน ในส่วนของถ้าผู้ที่มาดูเนี่ย คู่กรณีคุณหรือคุณเป็นคนที่ไม่โสด สถานะอันนี้ชัดเจนว่ามันจะยังมีการมีกันและกัน เป็นบ้านสองบ้าน สามบ้าน สี่บ้าน อะไรเงี้ยว่าไป ยังคงอยู่ในไซเคิลที่วนเวียนกันอยู่แบบนี้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์เป็นประมาณนี้นะจ๊ะ อ่ะ ไหนมาดูซิ แล้วเขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหนคะมีไพ่สี่ถ้วย มีไพ่ห้าไม้เท้า อืม มีไพ่สองไม้เท้า และมีไพ่ The Magician หน้าไพ่สิ่งที่เขาต้องการคือไม่สนดราม่า พี่มองแบบนั้น ไม่สนดราม่า ไม่เอาเรื่องทะเลาะนะคะ ถ้าทะเลาะแล้วมันต้องมีระยะห่าง ต้องมีอะไรอย่างเงี้ย มันยาก มันจะเหมือนเป็นการไปบีบให้เขาต้องเลือกแบบชัดเจน เลือกคนใดคนหนึ่งแบบด้วยระยะเวลาที่เขายังไม่พร้อมอะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการในเวลานี้เนี่ย มันคือการผัดผ่อน ยังไม่พร้อมที่จะเลือกหรือที่จะทิ้งคนใดคนหนึ่งไป แบบทิ้งไปเลยอะไรเงี้ย ทิ้งคุณก็ยาก ทิ้งอีกคนก็ยาก อะไรแบบเนี้ยนะคะ เป็นสถานการณ์ที่อย่าบังคับให้เขาเลือกนะคะ มันเลือกยาก ณ โมเมนต์นี้สำหรับคนโสดก็ยังคงมีการรอคอยกันอยู่นะคะ เออ เขาอยากให้มีการรอคอยแล้วก็ปฏิเสธดราม่าเหมือนกันนะคะ ช่วงไหนที่มีความรู้สึกว่ามันเข้าใกล้กันแล้วมันจะทะเลาะอะไรประมาณเนี้ย ก็ให้อยู่ห่างๆกันไว้จะดีกว่า เขาคุยกับคนอื่นในแบบเดียวกับคุณไหม ขออนุญาตถาม อันนี้สำหรับคนโสดนะ ที่คุณโสดเขาก็โสดนะคะ The World เป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ซ้อนนะนะ ไพ่เก้าเหรียญ ค่อนข้างชัดนะ ควีนถ้วย The Sun คนโสดคือโสดอะเออ ง่ายๆ ถ้าไม่ได้ไปผูกกับคนที่มีคู่นะคะ ตัวเขาเองไม่ได้คุยกับคนอื่นหรอก นะคะ แต่ว่ามีคนเข้าหาเรื่อยๆ เพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนหน้าตาดี หรือว่าเป็นคนที่ โอบอ้อมอารี มีน้ำจิตน้ำใจ ใครๆก็อยากเข้าหา ใครๆก็อยากแบบขอความช่วยเหลืออะไรประมาณนี้นะคะ เออ ไหนดูซิ มีเกณฑ์ได้ commitment หรือปรับความเข้าใจไหมคะ ได้ไพ่หนึ่งถ้วย ได้ไพ่เด็กถ้วย ค่อนข้างชัดเจนนะ อืม หนึ่งถ้วยเด็กถ้วย ไพ่ Hangman และไพ่ Tower หน้าไพ่มีเกณฑ์จะได้แบบปุบปับได้กลับมาคุยกันนะคะ โดยสถานการณ์ที่ไม่ได้ plan ไว้อะ พี่มองว่าแบบนั้นนะคะ จะได้มีโอกาสกลับมาคุยกัน แบบที่แบบเราไม่ได้ตั้งใจ แต่ถึงเวลาเหมือนสถานการณ์พาไปให้คุณได้กลับมาพูดกลับมาคุยกลับมาหากันนะ อืม ประมาณนี้นะคะ ในส่วนที่ดูซิว่าแล้วเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ จากไพ่พิเศษของพี่ ปึกนี้ที่ทำเอง <laughs> พูดก็ขำทุกที ทำไพ่เองด้วย ขอไพ่หน่อยนะคะ ชาวราศีมิถุนนะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ เห็นปะ ปล่อยโชคชะตานำพาให้เรากลับมาหากัน เขาเชื่อว่าความสัมพันธ์นี้มันจะได้มีโอกาสกลับมารียูเนียนกันอยู่แล้วนะคะ อืม ขอให้ณโมเมนต์ที่กลับมา มันเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาได้จริง ทั้งคุณและเขาจะได้ลงเอย จะได้มีความสุขกันสักทีนะ อืม ดูสิ อืม เหมือนเธอจะอยู่ได้โดยไม่มีฉัน แน่ มีงอนนะคะ มีคนงอนด้วย ดูสิ เกินเพื่อน อ่า ถ้าเราสงสัยว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นแค่เพื่อนกันหรือเปล่า หรือเขา friend zone เราไหม ไม่หรอก มันเกินเพื่อน มันเกินเพื่อนจริงๆ sense คุณได้จริงๆนะคะ อืม อืม ยังไม่ถึงเวลาของเรา อืม ต้องรอก่อนนะคะ ต้องรอก่อนนะ และอีกใบหนึ่งเขาอยากบอกอะไรคะ อืม เธอคือดวงใจของฉัน อืม เขาก็รักคุณนะ เขารักเขาชอบคุณนะเนี่ย ไหนมาดูซิว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะ ขอไพ่แนะนำให้ความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนหน่อยนะคะ ไพ่ช่วยแนะนำหน่อยนะคะ เห็นปะไพ่ Friend มัน reverse ซึ่งแปลว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่มีทางเป็นเพื่อนกันได้ เป็นเพื่อนกันไม่ได้นะคะ ยังไงก็ ก็คงต้องเป็นมากกว่าเพื่อนจริงๆอะไรเงี้ย แต่ความสัมพันธ์นี้มันยังต้องรอการเติบโต รอการพัฒนา รอระยะเวลา ไพ่ Journey มัน reverse แปลว่ามันยังไม่ถึงเวลาในการเดินทางอีกครั้งหนึ่งอะนะ แต่ถ้าคุณรอเนี่ยมันคุ้มค่าที่จะรอนะ ไพ่ Merchant มัน มันขึ้นนะนะคะ และไพ่ Money Reverse และไพ่ Melody ยังอยู่ในช่วงที่ป่วย อยู่ในช่วงที่มีการฟื้นฟู ยังจะต้องพักฟื้น ยังต้องเป็นช่วงที่ถ้ากลับมาก็ต้องมาดูแลมารักษาซึ่งกันและกัน นะคะ แต่ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่คุ้มค่าที่จะรอ และเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าบางท่านมีความรู้สึกว่า เพราะฐานะเราสองคนมันต่างกันหรือเปล่า ไพ่ Money มัน reverse ซึ่งแปลว่าคุณตัดเรื่องเงินทิ้งไป คุณตัดเรื่องเงินทิ้งไป ณ โมเมนต์ตรงนี้มันคือใจล้วนๆน่ะ พี่มีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงความรักของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่ดวงการงานการเงินกันต่อเลยนะจ๊ะ มาค่ะสำหรับดวงการงานการเงินของราศีมิถุน พี่มองว่าในเดือนนี้เนี่ยมันจะเป็นช่วงเดือนที่ถ้าใครยังไม่ได้เริ่มทำธุรกิจคุณ plan ที่จะทำธุรกิจแล้ว หรือว่าคำว่าทำธุรกิจนี่คือทำกับที่บ้านนะ ซึ่งมันก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีด้วยนะ เพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบันที่คุณอดทนอยู่อ่ะ คุณมีความรู้สึกว่ามันมีปัญหาติดขัดเรื้อรังมาเป็นระยะเวลานาน อาจจะกับเพื่อนร่วมงาน อาจจะกับหุ้นส่วนหรืออะไรเงี้ย ซึ่งคุณมีความรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเดือนที่คุณคิดแล้วล่ะว่ามันคงต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเป็นการจัดการปัญหาเรื้อรังอันนี้ให้มันจบสิ้นไป เพราะว่าเราไม่ควรปล่อยให้มันข้ามปีอะไรเงี้ย ประมาณเนี้ย พี่มีความรู้สึกอย่างนั้น หรือถึงแม้กระทั่งว่าถ้าตัวเราเองเป็นพนักงาน เราก็มีความรู้สึกว่าเรารอคอยดูว่าสถานการณ์จากสิ่งที่เรากระทำมาทุกวี่ทุกวันเนี่ย ที่เราตั้งอกตั้งใจทำงานโฟกัสแบบหามรุ่งหามค่ำเนี่ยนะ สุดท้ายแล้วมัน feedback ผลออกมาให้เราได้อย่างที่เราคาดหวังหรือเปล่า ซึ่งถ้ามันไม่ได้พี่มองว่าคุณจะตัดสินใจออกมา แล้วก็ทำ เขาเรียกว่าไง เป็นนายตัวเองอะ โดยที่ถามว่า มัน มันดีไหม จากหน้าไพ่คุณจะได้ passion จากการทำงาน ดั้งเดิมของคุณมาต่อยอดในหลายๆด้านเลยนะ เพราะคุณเป็นคนที่มีความสามารถ คุณไม่ใช่ The Fool ที่ไม่รู้อะไรเลยอะ แต่คุณแค่เรียกความกล้าที่คุณไม่เคยมีในการออกมาจาก comfort zone ตรงนั้นน่ะ ออกมานะคะ แล้วก็มาทำอะไรที่ตัวเองมีความรู้สึกว่ามันเป็น passion ของตัวเอง แล้วก็อยากที่จะทำ เพราะว่าดั้งเดิมคุณทำ เพราะว่าคุณจำเป็นจะต้องทำ แต่ณเวลาเนี้ย พี่มองว่าคุณสามารถหา งานกิจกรรมอะไรที่คุณอยากทำแล้วมันสร้างรายได้ให้คุณได้ด้วยเจอแล้วอะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคิดที่จะทำแบบนี้ลองพิจารณาดูหรือหลายๆท่านที่มีความรู้สึกว่าตัวเราเองอยู่กำลังอยู่ใน stage ที่แบบนี้แหละเราอยากเป็นแบบนี้ลองไปปัดฝุ่นลองไปหากิจกรรมเก่าๆอะไรดูที่คุณมีความรู้สึกว่า คุณสามารถใช้เวลากับมันได้เป็นระยะเวลานาน ในการที่จะทำมันลองดูนะคะปัจจุบันกิจกรรมนั้นๆในอดีตมันอาจจะเป็นกิจกรรมที่ถูกมองว่า มันแค่เป็นงานอดิเรกอะแต่ณปัจจุบันถ้าคุณสังเกตดีๆมัน เรียกว่ายังไงสังคมมันเปลี่ยนไปนะคะวิถีชีวิตมันเปลี่ยนไปคุณจะได้มองเห็นคนที่นำงานอดิเรกมาใช้เป็นอาชีพจริงๆได้เยอะมาก มันขึ้นอยู่กับการปรับตัวอะไรหลายอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วลองพิจารณาดูแล้วก็ เอาเรื่องเก่าเอาความ ชอบเก่าๆอาจจะเป็นในวัยเด็กหรือในความทรงจำของคุณมาปัดฝุ่นแล้วทำมัน พี่มองว่ามันจะดีได้ มันมีโอกาสที่จะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยได้ เดินทางอีกครั้ง เริ่มต้นใหม่อีกครั้งซึ่งมีโอกาสประสบความสำเร็จได้นะคะขอแค่คุณตั้งหน้าตั้งตาแล้วลงมือทำมัน อย่างตั้งใจพี่มองว่ามันจะสักเซสได้ดี เนาะแล้วในรายคนที่ทำงานด้วยความตั้งอกตั้งใจมาเป็นระยะเวลานาน พี่มองว่ามันก็ถึงช่วงเวลาที่คุณจะได้ ได้อย่างสิ่งที่คุณควรจะได้แล้วด้วยแหละ ลองพิจารณาดูว่าคุณสะดวกทางไหน นะคะก็ประมาณนี้งานดีเงินดีนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนถึงความรักอาจจะยัง ไม่ work ในเวลานี้แต่พี่มองว่าถือว่าดีสำหรับมิถุนที่พี่อ่านมาหลายๆเดือนนะถือว่าดีมีแนวโน้มที่ดีนะคะก็โอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับดวงการงานการเงินความรักของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนประจำเดือนธันวาคมนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะขอบคุณสำหรับการกด subscribe กดไลค์คอมเมนต์อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครเนาะรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวที่มุมบนขวามือแอดไลน์มานะคะเดี๋ยวดูให้วันนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ